สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาชม เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็เป็นรุ่นจำปีมีโชคนะครับผมเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทางวัดจุฬามณีจัดสร้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าคลิปนี้นะครับผมจะนำเนื้อเงินลงยาแดงนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับอันนี้เป็นซีลเดิมจากวัดนะครับ นี่เลยนะครับโลโก้วัดจุฬามณีอยู่ที่นอกถุงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ซีลด้านล่างจะเป็นหนาๆแบบนี้นะครับ ซีลด้านบนจะเป็นแบบ อ่าบางกว่านะครับผมแล้วก็จะมีรอยบากตรงนี้เอาไว้สำหรับฉีกถุงนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมก็จะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมกันแกะซีลมาแล้วนะครับผมกล่องนะครับกล่องจะเป็นอ่า แบบใหม่นะครับผมที่จะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆของวัดจุฬามณีนะครับแบบใหม่นี้ก็คือจะคล้ายกับรุ่น จำปีสมโภชหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะครับผมเหมือนกันนะครับผม มีโลโก้วัดจุฬามณีนะครับเหมือนกันเลยแบบนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ ของสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ นี่นะครับมีโชคนะครับ เหรียญพิมพ์จำปีนะครับท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับชื่อเต็มนะครับรุ่นลาภผลทูภูลทวีนะครับมีโชคโภคทรัพย์นะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์ พัทธจาโรวัดจุฬามณีนะครับจังหวัดสมุทรสงครามพศ สองห้าหกสามนะครับผม เพราะฉะนั้นเหรียญนี้นะครับผมมีการจะสร้างมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับผมนี่นะครับดูพศนะครับผมดูพศเพราะฉะนั้นมีการปลุกเสกหลายวาระแน่นอนนะครับผม เปิดมานะครับผมแบบนี้เลยผ้ากำมะหยี่ด้านในนะครับจะเป็นฟองน้ำนะครับแบบนี้แล้วก็ สามารถกดยุบลงไปได้นะครับไว้สำหรับใส่ตัวเหรียญลงไปนะครับถ้าใครแกะซีลนะครับก็เอาเหรียญใส่ลงไปได้นะครับ ด้านในก็จะเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับแบบนี้นะครับฟองน้ำสีขาวนะครับ นี่เป็นกล่องนะครับผม อ่าทีนี้เราจะมาดูตัวเหรียญกันนะครับสำหรับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับของวัดจุฬามณีนะครับ อ่าเอกลักษณ์พิเศษนะครับของเงินลงยาแดงนะครับผม อ่าพอดีซีลแตกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันดีกว่านะครับผม มาแล้วนะครับผมสวยงามนะครับทะลุซีลเลยนะครับผม อ่ะมาดูเหรียญจริงกันดีกว่านะครับผม เริ่มจากหูห่วงนะครับหูห่วงด้านบนเลยนะครับผมห่วงด้านบนก็จะเป็น อ่า ห่วงตันแบบนี้นะครับ ใสๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ห่วงตันแบบนี้เลยตรงหูห่วงด้านบนนะครับ เป็นห่วงตัน แล้วก็จะเป็นลวดลายนะครับ ลวดลายกระหนกแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบเหรียญนะครับ ซุ้มเหรียญตรงนี้เลยนะครับผม เนื้อเงินนะครับผมจะเป็นเนื้อที่ จะออกสีขาวๆนะครับ ขาวๆด้านๆนะครับ ไม่ได้ขาวเงานะครับ เป็นขาวด้านๆนะครับ ดูใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์พระพักตร์แก่นะครับผมหรือว่าเป็น อองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าแก่นั่นเองนะครับผม ที่เป็นที่ไปที่มาของการสร้างหน้าแก่นะครับผมหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่าน ท่านต้องการนะครับที่จะสร้างนะครับเหรียญที่จะเป็นพระพักตร์แก่เปรียบเสมือนนะครับ ผู้ใหญ่นะครับที่ มีความใจดีนะครับ มีความเมตตาต่อลูกหลานนั่นเองนะครับผมก็จะ ไม่ว่าลูกหลานจะขอทรัพย์ขอสิ่งใดนะครับผม ผู้ที่เป็น ปู่ย่าตายายนะครับผมก็จะตามใจลูกหลานอยู่แล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวกับการประทานโชคลาภต่างๆนะครับผมในการที่จะ ให้ลูกหลานนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ นี่นะครับลักษณะของ ความสวยงามนะครับผม พระพักตร์ใบหน้านะครับผมคมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับผม แล้วก็ ชุดแต่งกายต่างๆรายละเอียดนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับนี่นะครับ ตรงกระบองนะครับ กระบองจะมีอักขระยันต์นะครับ อักขระยันต์นี่นะครับ ซึ่งเป็นอักขระยันต์ที่เรียกว่า พระคาถาหัวใจปัทมังนะครับผม ทุสนิมะนะครับผม สมะนิทุมะนิทุสะนะครับ นิทุสมะนั่นเองนะครับ เป็นการถอดออกมา สิบหก อักขระนะครับผม เป็น พระคาถาที่ไม่ทำไม่ธรรมดานะครับผม ใช้ในทางด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับผม แล้วก็เมตตามหานิยมต่างๆโภคทรัพย์ต่างๆได้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนท้าวเวสสุวรรณโนวัดจุฬามณีนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะครับในการลงยานะครับของเนื้อเงินลงยาแดงของวัดจุฬามณีคือการลงยาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นการคุ้ยพื้นนะครับ แล้วก็ลงยานะครับ สีนะครับจะไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราดูฉากหลังเห็นเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่า ลงยาแดงจะออกเป็น สีแดงเข้มนะครับ หรือว่าออกไปทางสีส้มนั่นเองนะครับผม แล้วก็ลงยาเต็มเหรียญนะครับ เงานะครับ เงาวิบวับเลยนะครับผม นี่นะครับ ลงยาก็จะมีความสวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ สีขาวโดดเด่นเลยนะครับผม โดดเด่นทั้งเหรียญเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับดูรายละเอียดนะครับคมชัดชัดเจนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังเหรียญกันนะครับผม หลังเหรียญนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านบนหูเหรียญลงมาเลยนะครับผมตรงนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับชื่อรุ่นนะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับมีโชคโภคทรัพย์นะครับผม อักขระยันต์ทุกตัวนะครับอักขระยันต์ทุกตัวนะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับที่เราเห็นแล้วก็ ยันตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผม นี่นะครับอินรักษาพรหมรักษานะครับยันณเทวดาอยู่ด้านบนนะครับ ยันเดาะท้าวเวสสุวรรณโนอยู่ด้านล่างนะครับท้าวกุเวรรักษาอยู่ด้านล่างนะครับล้อมรอบนะครับ สามเจ็ดเก้านะครับพระรัตนตรัยสามนะครับ โพชฌงค์เจ็ดนะครับธรรมแห่งการตรัสรู้นะครับเก้าสังฆคุณนะครับสังฆคุณเก้านะครับเพราะ คุณประโยชน์ของพระสงฆ์เก้าประการนะครับที่ เป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนานั่นเองนะครับแล้วก็มีอักขระยันเดาะนะครับตรงนี้นะครับผมยันเดาะนะครับ แล้วก็ยันเพชรกลับอยู่ตรงนี้นะครับผมกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับผมแล้วก็มีการตอกเลขนะครับหมายเลขนะครับตรงนี้นะครับตอกหมายเลข เป็นการตอกหมายเลขนะครับไม่ได้เลเซอร์นะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับแล้วก็ มีการตอกโค้ดเหลงนะครับไว้อยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้อยู่ใต้ยันเพชรกลับนะครับอยู่ข้างๆนะครับยันเดาะตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขเหรียญนะครับ ก็ถือว่าได้เลขสวยอยู่นะครับสามหลักนะครับผมถือว่าเป็นเลขมงคลเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเหรียญนี้จะสร้างนะครับหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญอยู่สามหลักก็ถือได้ว่าอยู่ลำดับต้นๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับเป็นตารางอยู่ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเออเป็นมหายันโสรสมงคลนะครับก็เป็นยันนะครับที่เป็นมงคลอันสูงสุดนั่นเองนะครับล้อมรอบนะครับด้วยอักขระนะครับยันบารมีสามสิบทัศในรอบในนะครับผมแล้วก็ล้อมรอบด้านนอกด้วยอักขระยันเทพสัตราวุธทั้งสี่นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ที่ระลึกนะครับตรงนี้จะเขียนก่อนนะครับว่าที่ระลึกสร้างศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ วัดเทพประสิทธิ์คณาวาสนะครับจังหวัดสมุทรสงครามพศสองห้าหกสามนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับเหรียญนี้นะครับผม ก็สร้างตั้งแต่ปีหกสามนะครับปลุกเสกมากี่วาระกี่พิธีแล้วก็ตอนนี้ก็ให้เดานะครับผมแต่ก็ยังไม่มีการทราบจำนวนที่แน่นอนนะครับต้องอ่าขึ้นอยู่กับทางวัดนะครับชี้แจงนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สบายใจได้เลยนะครับในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานะครับวัดมีการพุทธาภิเษกใน ในพิธีใหญ่ๆหรือว่าในทุกๆพิธีที่ทางวัดจุฬามณีจัดนะครับมีกี่วาระท่านก็นับเอานะครับผมผมเชื่อว่าเหรียญนี้นะครับผมก็ได้มีการเข้าพิธีพุทธาภิเษกมานะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะเหรียญที่หลวงพ่อท่านจัดสร้างนะครับท่านก็พยายามที่จะทำให้มีความพิเศษนะครับในแต่ละรุ่นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นการตัดขอบขอบเหรียญนะครับ ขอบก็จะเป็นการปั๊มขอบตัดขาดนะครับแบบนี้นะครับก็จะมีรอยการฉีกนะครับเล็กน้อยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับตัดขอบคมนะครับผมถ้าดูด้านหลังนะครับก็ลักษณะเบอร์ยื่นนะครับก็จะมีอ่า แทบจะมองไม่เห็นความแตกต่างนะครับผมก็จะมีเบอร์เล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผมนี่นะครับเป็นเบอร์เล็กน้อยนะครับผม แล้วก็สังเกตนะครับขอบเหรียญนะครับรอบเหรียญเลยนะครับ ซ้ายขวาล่างบนนะครับจะมีความสมมาตรกันนะครับผม การจัดสร้างนะครับของเหรียญนะครับที่ทางวัดจุฬามณีจัดสร้างนะครับจะมีความสวยงามแบบนี้นะครับผมมีความสมมาตรกันนะครับจะไม่ไม่เบี้ยวไม่โย้ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ขอบเหรียญด้านข้างนะครับตรงตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีมุมเอียงนิดนึงนะครับเป็นมุม เก็บมุมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเหรียญปั๊มมาจากทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัดเหรียญก็ตัดจากทางด้านหน้าลงไปนะครับผมตัดแล้วก็ขาดลงไปก็จะขาดฉีกไปทางด้านหลังของเหรียญนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับนี่นะครับความสวยงามของเหรียญจริงนะครับสีเหมือนกับในคลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สีเหมือนจริงเลยนะครับผม ลักษณะของอ่า ความคมชัดนะครับผมก็ทุกท่านก็ดูเอานะครับผมด้วยตาของท่านเองนะครับนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับซูมมาใกล้ๆนะครับให้ชัดนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม เหรียญจำปีมีโชคนะครับแค่ชื่อรุ่นก็เป็นมงคลแล้วนะครับมีโชคโภคทรัพย์เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับมีไว้นะครับผม ไม่ธรรมดานะครับผม ถือได้ว่าเป็นมงคลนะครับถือได้ว่า เป็นของดีนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับผมหลายๆท่านนะครับอาจจะมองว่าตอนนี้เหรียญมีการออกมาเยอะหรือเปล่านะครับแต่ผมอยากให้ทุกท่านมองเข้าไปที่รุ่นรุ่นนั้นจริงๆนะครับว่าท่าน ท่านชอบหรือเปล่านะครับผมถ้าท่านชอบแล้วมีความศรัทธาก็บูชาไปนะครับบูชาไปส่วนถ้า จะไปมองในทุกๆรุ่นเลยนะครับผมนั่นมันก็เยอะเกินไปนะครับผมให้เอารุ่นที่ท่านชอบนะครับเอาที่โดนใจจริงๆนะครับชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับผมเชื่อว่าคนหลายล้านคนนะครับชอบไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอารุ่นจำปีมีโชคนะครับเนื้อเงินลงยาแดงมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดนะครับของดีนะครับสร้างตั้งแต่ปีหกสามนะครับมาออกปีหกห้านะครับก็คิดดูเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมาชมเนื้ออื่นๆกันนะครับไรรุ่นจำปีมีโชคนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ